สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซันไลท์ก็มาเจอกันอีกแล้วหลังจากที่เราไม่ได้เจอกันมาประมาณสองอาทิตย์เลยเนาะที่ไม่ได้อัพคลิปตลอดสองอาทิตย์ก่อนเพราะว่าซันอยู่ในช่วงสอบอยู่มันก็เลยไม่มีเวลาว่างพอตอนนี้สอบเสร็จแล้วปิดเทอมแล้วก็มีเวลาว่างมากพอแล้วตอนนี้ซันก็ได้มาอยู่บ้านย่าอาจจะมีเสียงรบกวนจากภายนอกด้านข้างของซันเนี่ยมันเป็นถนนมีการเลี้ยงไก่เลี้ยงนู่นที่นั่นก็อาจจะมีเสียงรบกวนนิดนึงเข้าเรื่องดีกว่าซันติดค้างทุกคนไว้ก็คือตอบคำถาม Q and A ที่ซันเปิดรับคำถามไปเมื่อสองอาทิตย์ก่อนดังนั้นคลิปนี้ซันจะมาตอบคำถาม Q and A โอเคไปตอบคำถามกันเลยดีกว่าซันก็ไม่มีวิธีที่มันพิสดารเนี่ยหนึ่งในเสียงรบกวนเสียงรถนั่นเองซันก็ใช้ยอดวิวนี่แหละคือยอดวิวมันก็จะแปรผันตรงกับยอด sub เมื่อมียอดวิวเยอะขึ้นก็จะได้ยอด sub มากขึ้นในช่วงเนี้ยซันใช้โทรศัพท์ถ่ายอย่างตอนนี้ซันใช้กล้องหน้าของโทรศัพท์ถ่ายก็ค่อนข้างจะคุณภาพต่ำนิดนึงเนาะเอาไว้เวลามีเงินมากพอก็จะซื้อกล้องจริงๆถ่ายนะจ๊ะจริงๆแล้วการเก็บเงินน่ะมันไม่ต้องใช้วิธีอะไรมากมายหรอกมันขึ้นอยู่กับใจถ้าเกิดใจเราหักห้ามกิเลสได้เราก็จะสามารถเก็บได้เองดังนั้นก่อนที่จะเริ่มเก็บเงินเราควรจะทำใจให้พร้อมก่อนเนาะก็วิธีที่ซันแนะนำไปเป็นส่วนหนึ่งในการช่วยให้เก็บเงินได้มากขึ้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นแต่ทางนี้ทางนั้นขึ้นอยู่กับใจเราด้วยถ้าเกิดเราต้องการจะเก็บเราก็ต้องเก็บให้มันอย่างจริงจังเนาะก็สู้ๆแล้วกันสำหรับคนที่เก็บเงินวิธีทำให้ซับเยอะขึ้นก็ใช้ยอดวิวนี่แหละอย่างแรกที่ทำให้ยอดวิวมันเยอะขึ้นก็จะต้องมีคลิปที่น่าสนใจมีปกที่ดึงดูดคนให้คลิกเข้ามาดูคลิปเราถ้าเกิดเขาดูคลิปเราแล้วเขารู้สึกว่าเอ้ยมันใช่แล้วเขาชอบในตัวเราเขาจะกดซับเราเองตอนนี้ซันอยู่ม ห้า กำลังขึ้นม หก หน้าแก่ปะเหมือนปีสองปีสามอะไรประมาณนั้นซันอยู่โรงเรียนฤทธิยวนาลัยอยากเจอซันก็มาหากันได้นะจ๊ะอยู่ใกล้ๆสะพานใหม่รู้จักปะอยู่ในกรุงเทพนะตอนนี้รอดอปีสามเรียนจบแล้วไม่ต้องเกณฑ์ทหารก็ดีไปสำหรับคนที่เรียนรอดอแล้วก็คนที่ไม่เรียนรอดอก็ไปชิงโชคเอานะจ๊ะตอนนี้พี่ซันอยู่ปทุมธานีบ้านย่าแต่ปกติแล้วพี่ซันอยู่ในกรุงเทพมหานครนะน่าดูแบบชนบทปะ <laughs> ก็อยู่ในกรุงเทพมหานครอำเภอนี้มันเรียกว่าแขวงหรือเขตนะแขวงอนุสาวรีย์เขตบางเขนอะซันก็ทั้งวิ่งดันพื้นแล้วก็ซิทอัพพี่ซันมีพี่น้องมีน้องสาวหนึ่งคนแล้วก็มีญาติพี่น้องที่เป็นพี่น้องในตระกูลอะเยอะมากแล้วก็สนิทกันมากๆเลยเดี๋ยวว่างๆเดี๋ยวซันจะเอาญาติพี่น้องมาออกคลิปวิดีโอด้วยเนาะ ใครเป็น inspiration อ่านถูกปะวะ inspiration นี่แรงบันดาลใจเนาะ ใครเป็นแรงบันดาลใจของซัน หลายคนนะ เยอะมากเลย หลายคนที่ทำคลิปและประสบความสำเร็จใน YouTube หรือว่าในวงการบันเทิงหรือว่าหลายๆอย่างอะซันเอามาเป็นแรงบันดาลใจหมดเลย ก็เยอะมาก ซันขอเลือกพี่ณดุจสเต็ปกีกดีกว่า นี่พี่ณดุจสเต็ปกีกเขาเป็นแรงบันดาลใจอะที่ทำให้ซันรู้สึกว่าอยากทำวิดีโอลง YouTube ตั้งแต่หลายปีก่อนนะ ซันติดตามพี่เขามาตั้งแต่พี่เขาฟอร์มรายการสเต็ปกีกตั้งแต่ อี พี แรกอะสอบเข้ารอดอก็อย่างที่บอกมีซิทอัพดันพื้นแล้วก็วิ่งสำหรับนักศึกษาวิชาทหารหญิงเนี่ยจะง่ายกว่านักศึกษาวิชาทหารชาย เกณฑ์จะน้อยกว่าแล้วก็เหมาะสมกับเพศหญิง ใครอยากรู้เกี่ยวกับการเรียนรอดอในปีหนึ่งปีสองของซันเนี่ยไปดูคลิปประสบการณ์การเรียนรอดอปีหนึ่งปีสองได้เลยนะจ๊ะซันทำคลิปวิดีโอนั้นไว้เรียบร้อยแล้ว ใครยังไม่ดูก็ไปดูได้นะ ความจริงแล้วนะ ควรจะถามพี่ว่าพี่แต่งหน้าไปโรงเรียนหรือเปล่าอะไรประมาณนั้นมากกว่าเนาะก็จบกันไปแล้วกับคลิปตอบคำถาม Q and A ก็ขอบคุณทุกคนมากที่ถามกันเข้ามา แล้วก็ขอบคุณทุกคนมากที่รอคำตอบสำหรับใครที่อยากถามซันเข้ามาก็อย่าลืมติด hashtag AskSonlight ถามกันเข้ามาได้เลยในคอมเมนต์คลิปนี้ และเดี๋ยวซันจะรวบรวมทำ Q and A ใหม่สิ้นเดือนนี้แล้วกันเนาะโอเค ก็อย่าลืมติดตามชม Q and A คลิปใหม่แล้วก็คลิปใหม่ๆของซันไลในช่วงปิดเทอมแล้วก็ตลอดไปด้วยนะ ขอบคุณทุกคนมากที่กดติดตาม ขอบคุณมากที่ดูกันจนจบ แล้วก็ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์กดแชร์และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีจ้ะ บ๊ายบาย ถามกันเข้ามาได้อีกนะ ถามซ้ำเพราะว่าคำตอบที่ซันตอบไปเมื่อกี้มันไม่เคลียร์ก็ถามกันเข้ามาอีกได้ โอเค เจอกัน